สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้เรา D I Y สไตล์ช่างโจนะครับผมวันนี้จะ มา พา modify ครับตัวนี้นะเป็นแคม แคมจับงานแคมแคมจับชิ้นงานนะนะ ราคาไม่แพงนะตัวนี้ราคา ไม่กี่บาทนะตัวนี้ ก็น่าจะสิบกว่าบาทยี่สิบบาทนะถ้ารุ่น ไซส์นี้ก็จะอยู่ สามสิบกว่าบาท ครับประมาณนี้แต่ว่าปัญหามันก็คือว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรง ครับ พอใช้ไปสักพักนะครับใช้ไปสักพักมันจะบานนะ ตรง ตรงนี้นะ ปกติ มันจะเป็น ประมาณนี้นะครับงอโค้งๆประมาณนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะบานนะ ปกติจะเป็นแบบนี้นะเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะมันก็ตัวนี้มันบางมากนะมันก็จะบานบานแบบนี้นะ บานแบบนี้นะ นี่เห็นไหม บานตรงเลยนะ ปัญหาก็คือตัวนี้มันจะจิกตัว ไม้ชิ้นงานของเรานะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้นะ ปกติไม้จะเรียบๆนะเรียบๆอย่างนี้ เราลองหมุนเข้าไปนะ หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ แต่เรามาดูนะว่าผลมันเกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นไหม เห็นกันหรือเปล่านะมันจะจิกเข้าไปที่ตัวชิ้นงานของเราฮะ ไปแบบนี้นะมันก็จะไม่สวยนะครับ ตอนแรกมันจะไม่เป็นนะตอนแรกมันจะไม่เป็น เพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะมันจะไม่เป็นมันจะจิกลงไป ประมาณนะนิดหน่อยนะ เป็นรอยนิดนิดเดียวนะ มาที่หนึ่งตรงนี้ไม่มีนะเห็นไหม ตรงกลางไม่มีจะมีตรงขอบขอบหน่อยๆนะ นี่หมุนแรงแล้วนะแล้วหมุนเบาๆมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมพยายามหมุนแน่นๆนะฮะ หมุนเบาๆมันก็จะเป็นเรียบธรรมดานะไม่ค่อยเป็น เรามาโมดิฟายนะ ผมจะเอา แหวนอีแปะนะแหวนตัวนี้นะ แหวนตัวนี้สักสามตัวนะสามตัวมาใส่กันแบบนี้ ใส่กันแบบนี้นะ ประมาณนี้ เห็นนะครับ แล้วนะผมก็จะมาหมุนใส่เข้าไป หมุนก็ใส่ไปตรงนี้นะ แล้ว ผมก็จะเชื่อมนะ เชื่อม เชื่อมใส่ไปแบบนี้นะ ชัดหรือเปล่านะ เชื่อมใส่ไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ ร่างก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไปขัดนะ เอาไปขัดนะแบบนี้นะ ชัดหรือเปล่าเนี่ย ไปขัดแล้วนะ มันก็จะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ มันก็จะแข็งแรงนะจะแข็งแรง ใช้งานนะเราก็มาหนีบดูนะลองใช้งานดูนะ ตัวใหม่เลยนะ ไม่มีรอยนะ มันแน่นๆนะ สุดๆแล้วนะครับ แล้วเรามาดูนะมันจะเป็นยังไง ไม่เป็นเลยนะอันนี้ไม่เป็นรอยเลย กับตัวแรกนะที่เรา ทำนะ มันก็ยังเป็นรอย นะเป็นรอยแบบนี้นะ เห็นไหมเป็นรอยกลมๆอย่างนี้นะมัน มันก็กดลงไปนิดนึงนะตอนนี้กดหมุนเข้าไปแรงแล้วนะมันก็ ไม่มีนะเอาฝั่งไหนตะกี้เอาฝั่งนี้ครับ ไม่มี ครับ ง่ายมากนะทำง่ายนะแค่นั้นเองนะ จากตัวนี้นะจากตัวนี้ ใส่แหวนที่แปดสามตัวนะ เราก็มาเชื่อมใส่ แค่นั้นเองนะเพื่อนๆลองทำดูนะรับรองว่าเพื่อนๆจะมีตัวนี้ไว้ใช้ได้อีกนานเลยนะอีกนานมันจะไม่บานนะ มันจะไม่บานนะ มันจะไม่เป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ครับถ้าเพื่อนๆมีตัวจับแบบนี้นะครับอลองทำกันดูนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มา ให้ เพื่อนเรานะมาให้ผมดูด้วยนะว่าทำกันแล้วเป็นยังไงใช้ดีไหมนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีๆยังไงก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆแบบนี้ เพื่อนดูแบบนี้อีกนะครับผม แล้วก็ผมว่าคลิปหน้าผมจะทำรีวิวทำเก้าอี้ไม้นะเก้าอี้ไม้เล็กๆนะที่ผมนั่งอย่างเงี้ย เห็นไหม เก้าอี้ไม้ตัวนี้นะ แข็งแรงมากนะรับประกันถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ เรายึดน็อตนะอันนี้ มันอาจจะดู มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะบางคนก็ชอบนะบางคนก็ว่าสวยบางคนก็ว่าไม่สวย แต่ว่าถ้าการทำแบบนี้นะลักษณะนี้นะ มันจะทนมากนะทนมากล็อกน็อตแบบนี้แล้วยึดกาวก่อนนะยึดกาวก่อน ยึดกาวยึดกาวก่อนแล้วเราเอาแคมจับแคมตะกี้นะฮะเอาแคมตะกี้จับ จับจับจับแล้วอัดน็อตเข้าไปนะพอยึดกาวก่อนแคมจับอัดน็อตอัดน็อตอัดน็อตนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะไม้ต่อนะเป็น เรียกว่า เพาะไม้นะเพาะไม้เอามาใช้ทำแบบนี้นะ หลายอัน มาเพาะใส่กัน ค่อนข้างแข็งแรงนะเดี๋ยวว่างๆจะรีวิวทำตัวนี้ให้ดูนะ เพื่อนๆสนใจก็ ติดตามนะกด subscribe นะติดตาม ห้องผมนะครับผม D I Y สไตล์ช่างโจนะเป็น ช่างใหม่นะบ้านๆเป็นมือใหม่อยากเป็นช่างนะครับ อชอบทำอะไรงานไม้เล่นๆนะ ไม่ได้ใช้ใช้ไม่ใช่มืออาชีพนะ ครับผมก็จะมีวิธีการทำที่ง่ายๆทำให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ สามารถที่จะทำได้โดยง่ายนะโดยผมก็ไม่ใช่ช่างนะผมก็พอทำได้ใช้นะ เพื่อนๆก็จะ ทำได้ง่ายเหมือนกันนะไม่ยากไม่ซับซ้อนนะไม่ซับซ้อนครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูใหม่ครับผม D I Y สไตล์ช่างโจครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe อ่า subscribe ให้ให้ด้วยเด้อในเป็น กำลังใจให้กันครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ